อ่ะสวัสดีครับ เราอยู่กับ ไอ ดี นี้นะครับ เชื่อมทวิตว่างหนึ่ง คนขายบอกว่าราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาทครับผม ห้าหมื่นห้าพัน บาทเราจะได้อะไรบ้าง ต้นอะไรนะ ต้นเดือนครับ ต้องมาจัดครับ เงินออกต้องมาจัดครับ ชุดเซ็ตตามนี้นะครับ มีชุดอะไรบ้าง มัมมี่เลยครับ หมวกพร้อม ชุดอื่นๆนะครับ ค่อยๆดูนะครับ คลิปนี้จะ แปดนาทีถึงเก้านาทีแหละ อ่ะ ชุดนี้มี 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 ชุดนี้ก็มี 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 ก็มี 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 ก็มาดิครับ มาจัดสิครับ อ่ะ ชุดเยอะจริง เดี๋ยวนี้ไปดูหัวมันนะครับ ไอ้เมื่อกี้เนี้ย เข้าเซตไหนบ้าง อ่ะเนี่ยมีเข้าเซตมัน เข้าเซตมันเนี่ยมีนะ เรา ใครจับชุดเซตไหนได้ก็ไปดูนะครับ ไม่มีไอเทมเหลือ ดูดิ ไปใส่ไว้ในไหนวะ อ่าเนี่ยเขาไป อยู่นี่เหรอ ห้าหมื่นห้าพันบาทครับ ชุดพายข้าวโพด อะไรนะ ชุดแอปเปิล เอ๊ะ อะไรวะ ชุดสับปะรด เรียกผิดเรียกถูก อันนี้เสื้อนะครับ เกง เกงโจ๊กเกอร์ตัวนี้มี เสื้อมันมีป่าวะ ตอนนี้มันมาขายอยู่นะครับ เนี่ย โค้ดข้างนอกไอ้ที่เติมข้างนอกก็แพงนะครับ ไอ้พวกเนี้ย ร้อยเกงร้อยสิบเจ็ดบาทอะไรใช่ไหม แนะนำให้ซื้อสามชิ้นนะครับ ซื้อสองชิ้นหนึ่งชิ้นมันขาดทุนนะครับ สามชิ้นมันจะลดหกสิบเปอร์เซ็นต์นะ อ่ารองเท้าประมาณนี้ เดี๋ยวไปไวหน่อย เดี๋ยวคลิปนานมาก หมวกนี้มี อ่ะ หมวกสวยๆเนี่ย หมวกน้ำแข็งอะไรนี่มี เซ็ตมัมมี่มีนะครับ กระเป๋านะ ประมาณนี้เลยนะครับ ใครถูกใจ โอ้นี่กระเป๋าเยอะจัดอ่ะเยอะจริง เครื่องประดับ เครื่องประดับก็เยอะครับห้าหมื่นห้าครับ ตัวจบครับตัวจบ ตัวเปิดอยู่ที่ผมครับ แต่ตัวจบอยู่ที่คุณ มาจบไปครับ ทวิตว่างหนึ่งใส่กิ้ง ลดนะอ่ะ ไอ ดี ในช่องก็ต่อรองราคาได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปต่อคนขายให้นะ แต่บางราคาก็เขาตั้งมาตะ คือแบบ ลดไม่ได้แล้วนะ ก็ ลองดูครับเพราะว่ามันเป็นราคาที่เขากำหนดกันมาเองอะของนี้มันไม่มีราคาตายตัวอยู่แล้วถูกไหมล่ะ ใครจะบอกได้ว่าว่าว่า ไอ ดี นี้ประมาณเท่าไหร่มันก็มีคนมาถามผมนะผมก็บอกคร่าวๆไปนะผมว่ากะเอาในความคิดผมนะ อ่ะลืมดูโมเดลแพมอ่ะเลเวลหนึ่ง เลเวลสี่ อันใหม่เลเวลสี่ สกาเลเวลเจ็ดนะฟักทอง อันนี้เลเวลหนึ่งอ่ะมีปืนอะไรบ้างดูตามนี้เลยนะครับไปไวหน่อยเลเวลเจ็ดเดอะฟูลนะครับ ปืนย่อยของ เอ็ม สี่ มีอีกหลายกระบอกนะอ่ะ หลักๆเวลเจ็ดน้ำแข็ง เวลเจ็ดบันเดเลอร์เวลเจ็ดสามกระบอกครับ เช่นเคยครับเดอะฟูลจีนแดงอันนี้มีเหมือนกัน อ่ะ คิว บี แซด เยอะแท้วะอ่ะอันนี้เวลห้านะครับ ไปดูที่ sniper นะครับ อ่ะอันนี้เวลสี่นะครับไอเวลห้านะครับห้าหมื่นห้าพันบาททวิตว่างหนึ่ง ใครมีเงิน ลุยครับ นาทีนี้ ตัวจบครับ ซื้อไปเล่นได้เลยยาวๆอ่ะนี่เวลห้าครับ อันนี้เวลสี่ มีก็มีอีกเวลห้าโอ้โหแล้วก็บอกแท้ล่ะ อ้าว ห้าหมื่นห้าพันบาท ได้อะไรบ้างตามนี้ พยายามจะจิ้มให้ครบๆนะเยอะเยอะเกินคลิปจะนานแล้วเนี่ย ระยะประชิดกระทะมีอ่ะกระทะเวลอะไรอ่ะ ตามเต็มป่ะวะถ้าไม่เต็มมันจะต้องขึ้นไปให้อัพใช่ไหมเต็มไปแล้วแบบ อ่ะเคียวเคียวน้ำแข็งมีดสปาร์ต้าชแลงมีดสปาร์ต้าอ่ะ ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดู ภาพรวม สถิติ อ่ะไป ฉายามี ตามนี้ อวตารตามนี้ครับ สายแดงอะไรมีอยู่แล้วแดงเยอะทั้งขนาดนั้น อ่ะ กรอบรูป คอนสิบสามนะครับ ซีซั่นล่าสุด นก คู่หูปึ๊บ เวลห้า ไปที่ ตัวละคร รูปลักษณ์ ครบนะครับ ดูดิ หนวดครบครบหมดแล้ว ใครชอบ ห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ เซตนี้มีครับชุดสวยๆมีเยอะนะครับให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ ชุดนี้มีหัวไหมนะ ดูหน่อยดิ หัวไม่มีหรอวะชุดนี้ เป็นเป็นได้ ใส่นี้ทดแทนไปก่อนนะ ใช่ไหม <laughs> Mix and Match <laughs> หัวไก่ไปไหนวะ แม่ง ชุดไก่แฮปปี้ เอออะเนี่ย Mix and Match ไปก่อน โอเคตามนี้ครับห้าหมื่นห้าพันบาท ทวิตว่างหนึ่ง เปิด อาร์ พี เรียบร้อย โอ้ไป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  เต็มแล้วเรียบร้อยลุย ขอบคุณครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ อ้าว